วิธีขอปรับเพิ่มวงเงินสูงสุดต่อวันบนแอป Krungthai NEXT และเป๋าตัง ตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่กำหนดให้ธนาคารต้องดำเนินการกำหนดวงเงินการโอนเงิน หรือชำระเงินผ่านช่องทาง Mobile Application ให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า ธนาคารจึงต้องกำหนดวงเงินสูงสุดในการโอน เติมเงิน จ่ายบิล และกดเงินไม่ใช้บัตรต่อวันบนแอป Krungthai NEXT และเป๋าตัง โดยจะถูกจำกัดวงเงินโอนที่ ห้าหมื่น บาทต่อวัน ไม่ต้องกังวลไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกจำกัดวงเงินโอนที่ ห้าหมื่น บาทต่อวัน ลูกค้าของธนาคารจะได้วงเงินที่เหมาะสมกับจำนวนเงินที่เคยโอนตามปกติ เช่น ปกติโอนเกิน ห้าหมื่น บาท ก็จะได้รับวงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท อย่างไรก็ดี เพื่อให้มาตรการที่ออกมาได้ผลตามที่ต้องการ จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่จะถูกกำหนดวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ได้แก่ หนึ่ง เสี่ยงเป็นมิจฉาชีพ สอง สถาบันการเงินรู้จักน้อย สาม ปกติโอนไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สำหรับลูกค้าที่ถูกจำกัดวงเงินสูงสุดต่อวัน ทางธนาคารก็มีวิธีการขอปรับเพิ่มวงเงินสูงสุดต่อวันได้ มาดูคลิปวิธีขอปรับเพิ่มวงเงินสูงสุดต่อวันบนแอป Krungthai NEXT และเป๋าตังได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเช็ควงเงินสูงสุดบนแอป Krungthai NEXT เริ่มต้นให้เปิดแอป Krungthai NEXT ไปที่เมนูตั้งค่าในหน้าหลัก เลือกเมนูตั้งค่าบัญชี ให้ใส่รหัสผ่านหรือสแกนใบหน้าเพื่อเข้าสู่หน้าตั้งค่าบัญชี เลือกเมนูจัดการวงเงิน ใส่รหัสผ่านแอป Krungthai NEXT จะแสดงวงเงินสูงสุดต่อวัน ห้าแสน บาท วงเงินต่อวัน ห้าหมื่น บาท จากตัวอย่างจะเห็นว่ายังไม่ถูกจำกัดวงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ จากวงเงิน ห้าหมื่น บาทต่อวัน สามารถปรับสูงสุดได้ ห้าแสน บาทต่อวันนะครับ วิธีปรับเพิ่มวงเงินต่อวันให้กดที่รูปดินสอ จากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการปรับ ทำการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันการปรับเพิ่มวงเงินต่อวัน ท่านสามารถดูคลิปวิธีตั้งค่าวงเงินโอนออกต่อวันผ่านแอป Krungthai NEXT ได้จากลิงก์ใต้คลิป วิธีเช็ควงเงินสูงสุดบนแอปเป๋าตัง เริ่มต้นให้เปิดแอปเป๋าตัง สแกนใบหน้าหรือใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่แอปเป๋าตัง ไปที่เมนูโปรไฟล์ในหน้าหลัก เลือกเมนูจัดการวงเงินเป๋าตัง ใส่รหัสผ่านแอปเป๋าตัง จะแสดงวงเงินสูงสุดต่อวัน ห้าแสน บาท แสดงว่ายังไม่ถูกจำกัดวงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวัน มาตรการกำหนดวงเงินโอนออนไลน์ให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้งานของลูกค้า มาตรการกำหนดวงเงินโอนออนไลน์ให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้งานของลูกค้า วัตถุประสงค์เพื่อขัดขวางไม่ให้มิจฉาชีพโอนเงินออกจากบัญชีได้ครั้งละจำนวนมาก เพื่อจำกัดความเสียหายโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุหากตกเป็นเหยื่อ โดยสถาบันการเงินจะจัดพิจารณาจัดกลุ่มลูกค้าออกเป็นสามกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่ม S วงเงินสูงสุดต่อวัน ห้าหมื่น บาท กลุ่มที่สอง กลุ่ม M วงเงินสูงสุดต่อวัน สองแสน บาท กลุ่มที่สาม กลุ่ม L วงเงินสูงสุดมากกว่า สองแสน บาทต่อวัน สำหรับลูกค้าใหม่จะเริ่มจำกัดวงเงินสูงสุดต่อวันภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำหรับลูกค้าปัจจุบันจะเริ่มจำกัดวงเงินสูงสุดต่อวันภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้งนี้สถาบันการเงินจะพิจารณาจัดกลุ่มลูกค้าให้สอดคล้องกับข้อมูลและพฤติกรรมการใช้งาน เพื่อให้ลูกค้าทั่วไปได้รับผลกระทบน้อยที่สุด แล้วเราจะอยู่กลุ่มไหน วงเงินที่ได้จะสอดคล้องกับข้อมูลและพฤติกรรมการใช้เงินในอดีต ลูกค้าจะได้วงเงินเหมาะสมกับจำนวนเงินที่โอนตามปกติ เช่น ปกติโอนเงิน ห้าหมื่น บาท ก็จะได้รับวงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท โดยจะจัดอยู่กลุ่ม L มากกว่า สองแสน บาทต่อวัน กลุ่ม M ไม่เกิน สองแสน บาทต่อวัน ลูกค้าที่เข้าข่ายวงเงินกลุ่ม S มีดังนี้ หนึ่ง เสี่ยงเป็นมิจฉาชีพ สอง สถาบันการเงินยังรู้จักน้อย สาม ปกติโอนไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ลูกค้าในกลุ่ม สอง กลุ่ม สาม สามารถติดต่อสถาบันการเงินเพื่อขอวงเงินเพิ่มได้ โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉิน ลูกค้าสูงวัยสถาบันการเงินจะดูแลเป็นพิเศษ โดยปรับวงเงินให้เหมาะสมกับจำนวนเงินที่ลูกค้าโอนตามปกติ แต่ลูกค้าสามารถยืนยันขอใช้วงเงินเดิมได้ วิธีขอปรับเพิ่มวงเงินสูงสุดต่อวันบนแอป Krungthai NEXT และเป๋าตัง ลูกค้าที่มีความประสงค์จะขอปรับเพิ่มวงเงินสูงสุดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนด สามารถยื่นเอกสารประกอบการขอปรับเพิ่มวงเงินตามที่ระบุไว้ด้านล่างได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ภายในเวลาทำการ หนึ่ง เอกสารการยืนยันตัวตน ได้แก่ บัตรประชาชนสำหรับผู้ใช้งานชาวไทย พาสปอร์ตและใบอนุญาตทำงานสำหรับผู้ใช้งานชาวต่างชาติ สอง โทรศัพท์มือถือที่ติดตั้งแอป Krungthai NEXT และหรือเป๋าตัง สาม เอกสารประกอบการพิจารณาอื่นๆ โดยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สามจุดหนึ่ง สลิปเงินเดือนและสเตทเมนต์ล่าสุด หนึ่ง เดือน สามจุดสอง หนังสือรับรองเงินเดือนและสเตทเมนต์ล่าสุด หนึ่ง เดือน สามจุดสาม สำเนาภาษีเงินได้และสเตทเมนต์ย้อนหลัง สาม เดือน ทั้งนี้ต้องแสดงสมุดบัญชีธนาคารตัวจริง หรือแสดงโมบายแอปพลิเคชันของธนาคาร โดยรายการเดินบัญชีต้องสอดคล้องกับข้อมูลในสเตทเมนต์ที่แสดงในข้อ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสาม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ คอลเซ็นเตอร์ ธนาคารกรุงไทย โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  หมายเหตุวงเงินการทำรายการสูงสุดต่อวันที่ได้รับเป็นวงเงินชั่วคราว มีระยะเวลาตามที่ธนาคารกำหนดเท่านั้น หลังจากครบกำหนดธนาคารจะพิจารณาปรับวงเงินที่เหมาะสมกับผู้ใช้งานต่อไป การส่งคำขอเพิ่มวงเงินการทำรายการสูงสุดต่อวัน ไม่สามารถขอซ้ำได้ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน ลูกค้าจะได้รับการแจ้งผลพิจารณาขอเพิ่มวงเงินการทำรายการสูงสุดต่อวัน ภายใน สอง วันทำการ วงเงินใช้จ่ายบนแอป Krungthai NEXT และเป๋าตังจะรวมถึงการทำธุรกรรมโอนเงิน เติมเงิน จ่ายบิล และกดเงินไม่ใช้บัตร มาตรการกำหนดวงเงินโอนออนไลน์ให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้งานของลูกค้าตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย ได้แบ่งกลุ่มลูกค้าธนาคารเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่ม S จำกัดวงเงินสูงสุดต่อวันไม่เกิน ห้าหมื่น บาท กลุ่มที่ สอง กลุ่ม M จำกัดวงเงินสูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทต่อวัน กลุ่มที่ สาม กลุ่ม L วงเงินสูงสุดมากกว่า สองแสน บาทต่อวัน โดยจะเริ่มบังคับใช้กับลูกค้าใหม่ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำหรับลูกค้าปัจจุบันจะเริ่มบังคับใช้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกรณีมีความจำเป็นหรือเหตุฉุกเฉิน ลูกค้าสามารถติดต่อสถาบันการเงินเพื่อขอปรับเพิ่มวงเงินได้
ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ